Pick A Card หรือ Pick a Deck กันบ้างนะคะ เช้านี้เขาฝากบอกคุณว่าอะไรจะมีไพ่สองกองกองที่หนึ่งกับกองที่สองสีชมพูสีดำเพื่อนๆเลือกพลังงานที่ดึงดูดเพื่อนๆมากที่สุดนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งคือสีชมพูนะคะเขาฝากบอกคุณว่าอะไรคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูว่าเป็นแนวทางนะคะถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะหรือใครจะฝากถวายนะคะดอกดาวเรืองให้พระพรหมนะคะก็ทักมาทางไลน์นะคะถวายวันที่สิบหกนี้ก็คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะ ฉันรู้สึกว่าเธอคือสิ่งที่มีคุณค่าและฉันอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ฉันอยากจะจริงใจฉันอยากจะแต่งงานฉันอยากจะสร้างครอบครัวเธอคือคนที่ฉันรักอ่ะและฉันมองเห็นอนาคตร่วมกันไปกับเธอนะเธอเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้ว ฉันถูกมนต์สะกดอ่ะเหมือนฉันถูกมนต์สะกดโดยเฉพาะสายตาของเธอเผลอไปจ้องแล้วไม่สามารถที่จะลืมเลือนได้เลยนะแล้วความรู้สึกก็เป็นอยู่แบบนั้นไม่สามารถที่จะเอ่อ หายอ่ะความเจ็บปวดอะไรต่างๆก็คือไม่สามารถหายได้หรือไม่สามารถที่จะลืมเลือนเธอได้ไม่ว่าจะเจอกันหรือไม่เจอกันฉันจริงจังกับเธอนะไม่รู้ว่าเธอจะจริงจังกับฉันไหมแต่ไม่รู้ล่ะฉันจริงจังกับเธออะ และฉันก็อยากไปต่อในความสัมพันธ์มากๆด้วยแล้วก็ไม่อยากปล่อยมือจากความสัมพันธ์เนี้ย ฉันอยากให้เธอรู้นะว่าเธอคือคนที่สำคัญสำหรับฉันแล้วมันก็เป็นแบบนั้นเสมอตั้งแต่วินาทีแรกที่เราเจอกันจนวินาทีนี้เธอก็คือคนที่มีคุณค่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยฉันก็อยากจะแต่งงานกับเธออยากจะสร้างครอบครัวกับเธออยู่ด้วยกันไปยาวๆนะ ฉันรักเธอมากกว่าที่เธอรู้นะนี่คือไพ่ที่เขาฝากบอกคุณตอนเช้านะคะธาตุดินกันย์พฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะวันจันทร์วันพฤหัสวันพุธวันศุกร์นะคะประมาณนี้ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักช่องคิวดูดวงส่วนตัวนะคะสี่คำถามเก้าสิบเก้าบาทจ้าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองกองสีดำค่ะคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักช่องคิวดูดวงส่วนตัวนะคะใครจะฝากถวายนะคะดอกดาวเรืองให้พระพรหมนะคะวันจันทร์นี้ทักทางไลน์นะคะใครอยากสนับสนุนช่องนะคะกดคำว่าขอบคุณใต้คลิปนะคะอยู่ข้างๆแชร์หรือใครอยากจะสมัครสมาชิกสมัครได้เลยนะคะแล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรีนะ ก็ฝากบอกคุณว่า เหนื่อยไหมเธอเหนื่อยหรือเปล่า เธอเป็นอะไรช่วงนี้ฉันรู้สึกว่าเธอเศร้าๆเธอหงอยๆเธอรอคอยความรักจากใครหรอทำไมฉันหยิบยื่นความรักให้เธอเธอรู้สึกเหมือนไม่อยากรับเลยเธอเหมือนเธอมีอะไรในใจเธอกำลังรอคอยใครสักคนหรือเปล่าที่ไม่ใช่ฉัน หรือเธอกำลังคิดถึงเรื่องอะไรบางอย่างเรื่องงานหรอเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องอะไรบอกฉันหน่อยได้ไหมบางทีเธอไม่พูดฉันก็ไม่รู้ว่าเธอคิดหรือรู้สึกอย่างไรฉันไม่รู้หรอกฉันไม่สามารถด่านอ่านเดาใจเธอออกได้หรอกฉันไม่ได้เก่งขนาดนั้นฉันรู้แค่ว่าฉันอยากเป็นคนที่เธอ พูดความในใจ อยากเป็นคนที่ฟังเธอพูด ความรู้สึกข้างในใจของเธอ รู้สึกอะไรบอกฉัน ฉันก็อยากจะคอยรับฟัง แม้ช่วยอะไรไม่ได้อะแต่นั่งฟังเธอได้นะ ถ้าเธอมีความเครียดอะไรบอกฉันได้นะ ฉันพร้อมที่จะอยู่ฟัง หรือพร้อมที่อยู่เคียงข้างเธอเสมอ นี่คือข้อความที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก วันพุธ วันศุกร์ วันอาทิตย์ วันจันทร์นะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ จัดโปรสี่คำถาม เก้าสิบเก้า บาทอยู่ วันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย